คดีสะเทือนขวัญพบศพหญิงสาวนิรนามถูกฆ่ายัดกระเป๋าแดงถ่วงแม่น้ำแม่กลอง ต้องย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จตุพลส้มฉุน คนงานกระชังปลาของบริษัทแห่งหนึ่ง พบกระเป๋าสีแดงขนาดใหญ่ ลอยอยู่กลางแม่น้ำแม่กลอง พื้นที่หมู่สอง ตำบลเขาน้อย อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ด้วยความสงสัย จตุพลกับเพื่อน ขับเรือยนต์ออกไปดู เมื่อเข้าไปถึงได้กลิ่นเหม็นคล้ายกลิ่นศพ จึงให้เพื่อนคนงานใช้มีดกรีดกระเป๋าออกมา จึงพบว่ามีศพอยู่ภายใน
พอดีกระเป๋าลอยมาก็เลยเกิดความสงสัยว่ามันมันมีมูลค่าแพง ก็เลยอยากรู้ว่าข้างในมันมีอะไร ก็เลยขับเรือไปดูเสร็จแล้วมันมีกุญแจล็อกอยู่ ก็เลยบอกกับเพื่อนเอามีดมา แล้วก็กรีดดู พบว่าเป็นศพ แล้วก็โทรแจ้งตำรวจหนึ่งก็หนึ่ง บอกให้ลากเข้าฝั่งไว้กันจะลอยไปไกล
จากการชันสูตรพลิกศพเบื้องต้น พบหน้าผากซ้ายมีแผลกว้าง สาม นิ้ว คณะแพทย์ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเกิดจากอาวุธชนิดใด แต่คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สาม วัน จากการสืบสวนทราบชื่อผู้ตายคือลักษมีหรือปุ๊กมโนชาติ อายุ สามสิบเอ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ดแปด หมู่ สาม ตำบลไพร อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ทำงานที่ร้านเรนโบว์สี่นานาพลาซ่า พักอาศัยอยู่ที่หอพักบุญแก้ว ซอยปรีดีพนมยงค์ สุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด พระโขนงกรุงเทพ เจ้าหน้าที่จึงได้เดินทางไปตรวจสอบห้องพักและที่ทำงานของผู้ตาย เจ้าหน้าที่พบภาพจากกล้อง ซี ซี ที วี จึงทราบว่าวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบสามนาที ผู้ตายเดินออกจากร้านเรนโบว์ไปกับชายชาวยุโรปรูปร่างสูงใหญ่ศีรษะโล้น ต่อมาทราบชื่อว่า ลูเกอร์เซนเคนเนต เดินทางเข้าประเทศไทยเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากคำให้การของพยาน ซึ่งเป็นคนขับรถตู้รับจ้าง หน้าโรงแรมกุลิเวอร์ สุขุมวิท ซอย ห้า ยืนยันว่า ได้พาลูเกอร์มาส่งที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมีกระเป๋าเดินทางสีแดงลักษณะคล้ายกับที่ใส่ซ่อนศพของผู้ตายไปด้วย เจ้าหน้าที่จึงนำหมายศาลเข้าตรวจค้นบ้านพักส่วนตัวของลูเกอร์ที่หัวหิน แต่ไม่พบเจ้าตัว พบเพียงเสื้อกางเกง ลักษณะคล้ายกับตัวที่สวมใส่ในวันเกิดเหตุ รวมทั้งยังพบของใช้ส่วนตัว เมื่อนำมาตรวจหา ดี เอ็น เอ เศษเล็บที่ติดอยู่กับมีดตัดเล็บ ดี เอ็น เอ ตรงกับซอกเล็บของผู้ตาย พนักงานสอบสวนสภ.ท่าม่วง รวบรวมพยานหลักฐานต่อศาลจังหวัดกาญจนบุรี และต่อมาศาลอนุมัติหมายจับที่ หกสิบสองทับสองห้าห้าแปด ลงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในความผิดฐานฆ่าผู้อื่น ซ่อนเร้น ย้าย หรือทำลายศพ เพื่อปิดบังการตาย หรือเหตุแห่งการตาย หลังจากศาลจังหวัดกาญจนบุรีอนุมัติหมายจับ พนักงานสอบสวนสภ.ท่าม่วง ประสานไปยังอัยการเพื่อส่งหมายจับไปยังตำรวจสากลให้ช่วยติดตามตัวลูเกอร์ ที่เชื่อว่าอยู่ระหว่างการหลบหนีอยู่ที่ต่างประเทศ ตามรายงานข่าว ลูเกอร์หลังเกิดเหตุยังอยู่ในประเทศไทยเพื่อรอดูสถานการณ์นานถึง ยี่สิบสาม วัน กระทั่งเมื่อรู้ว่าเจ้าหน้าที่พบศพของผู้ตายแล้ว จึงเดินทางออกนอกประเทศทางด่านร่วมปะดังเบซาจังหวัดสงขลาในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทางด้านคุณแม่สัตว์มโนชาติ แม่ของลักษมีเล่าถึงลูกสาวผู้จากไปว่า ตั้งแต่ลูกสาวตายไปตลอดระยะเวลา แปด ปี นอนร้องไห้คิดถึงลูกทุกคืน
คิดถึงลูกสาวร้องไห้ทุกวัน ไม่รู้จะทำยังไง ตั้งแต่ลูกสาวตายน่ะดิฉันไม่เคยสบายใจเลย ได้คนนี้แหละ เลี้ยงตั้งแต่ลูกเขาเล็กๆอยู่ หายเขาแล้วไม่มีใครเลี้ยงดีเหมือนลูกเลยเลย
คุณแม่สัตว์บอกว่าเนื่องจากสภาพครอบครัวที่ยากจน ลูกสาวจึงไปทำงานรับจ้างที่กรุงเทพ ส่งเงินมาจุนเจือครอบครัว ให้แม่เก็บไว้สร้างบ้าน เพื่อจะได้กลับมาอยู่ในช่วงบั้นปลายชีวิต แต่ภายหลังลูกสาวรู้จักกับลูเกอร์ ดูเหมือนชีวิตจะลำบากมากขึ้น จนต้องเสียชีวิต
ดิฉันไม่ทราบเรื่องนี้ ตอน ตอนนั้น ไม่เคยมี ว่ามีฝรั่งคนนี้เลยนะ จ้ะลูกสาวก็ไม่บอกว่ามีฝรั่งคนนี้นะ ตอนตอนทราบว่า ว่าเขาฆ่าตายดิดิฉันก็ เห็นฝรั่งคนนี้ออกในข่าวนะ แค่นั้นแหละจ้ะ ไม่เคยรู้จักกับฝรั่งคนนี้
บ้านพักที่สร้างไว้ ลูกสาวได้อยู่แค่เถ้ากระดูก
ได้ลูกคนนี้แหละเลี้ยงแม่ จ้ะ ตั้งแต่ลูกสาวตายดิฉัน พึ่งใครไม่ได้แล้ว จ้ะ อยู่กับลูกชายเขาเพิ่งออกจากคุกได้สองปี จ้ะแค่นั้นแหละ
คุณแม่สัตว์เล่าว่าก่อนตายลูกสาวโทรศัพท์มาพูดคุยตลอดว่าเงินที่ทำงานมาได้จะถูกสามีชาวต่างชาติข่มขู่เอาไปเที่ยวเล่นจนหมด จึงจะส่งเงินมาให้แม่เก็บไว้ จนล่าสุดเมื่อวันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ลูกสาวโทรมาบอกว่าจะส่งเงินมาให้แม่เก็บไว้ทั้งหมด จากนั้นลูกสาวก็หายไปติดต่อไม่ได้อีกเลยก่อนจะทราบว่าพบเป็นศพที่จังหวัดกาญจนบุรี
ตอนที่ลูกจะตายลูกโทรมาบอกว่าแม่ เดี๋ยวส่งเงินไปให้นะ อยู่ที่หนูไม่ได้อยู่ที่หนูก็หมด โอ้เป็นอะไรถึงหมดลูก เก็บไว้ในตัวไม่ได้มันบอก เออแม่ก็บอกว่าเออเอาส่งมาให้แม่เดี๋ยวแม่จะเก็บมาให้ เงินยังไม่ถึง วันที่สิบสองแม่ไปเอาเงินเด้อ วันที่สิบสองก็บอกว่าวันที่สิบสองแม่ไปเอาเงินวันที่สิบสองได้ข่าวว่าเป็นศพ นั่นแหละค่ะฉันทราบแค่นั้น ไม่มี จ้ะเขาบอกแค่แค่ เอาเงินไว้ที่หนูเอาไว้ไม่ได้ ถ้าไว้ที่หนูมันก็ไม่มีหมด ก็บอกแค่นั้น จ้ะ
แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่าตำรวจเมืองอิซา กลุ่มหมู่เกาะบาเลียริกไอแลนด์ในประเทศเมดิเตอร์เรเนียนเขตปกครองพิเศษนอกชายฝั่งของสเปน จับกุมตัวลูเกอร์และดำเนินการส่งตัวกลับมาดำเนินคดีในประเทศไทยกรณีฆ่าเปลือยลักษมีหรือปุ๊กมโนชาติ หลังสืบพยานคดีจบสิ้น สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศาลชั้นต้นจังหวัดกาญจนบุรีนัดอ่านคำพิพากษาคดีเลขดำที่อ สองสี่แปดสองทับสองห้าหกสี่ ที่อัยการเป็นโจทก์ฟ้องลูเกอร์เซนเคเนตฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ศาลอ่านคำพิพากษาผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ระหว่างห้องพิจารณาคดีที่ เก้า กับเรือนจำจังหวัดกาญจนบุรี ส่วนคุณแม่สัตว์รอฟังคำตัดสินที่บ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ดแปด บ้านพอกหมู่ที่สาม ตำบลไพร อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ศาลจังหวัดกาญจนบุรี ตัดสินให้จำคุกลูเกอร์เซนเคเนต สิบหก ปี แต่จำเลยให้การรับสารภาพจึงลดโทษให้กึ่งหนึ่งคงเหลือจำคุก แปด ปี คำพิพากษาศาลกำหนดให้จำเลยจ่ายเงินให้กับคุณแม่สัตว์มโนชาติ สิบล้านห้าแสนบาท พร้อมดอกเบี้ยร้อยละห้าต่อปี นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และจ่ายเงินให้กับผู้ตาย สองล้านบาท พร้อมดอกเบี้ยร้อยละห้าต่อปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เช่นกัน คุณแม่สัตว์มโนชาติยอมรับว่า เรื่องชดเชยค่าเสียหายคนที่เป็นแม่หากจ่ายแล้วก็ขออโหสิกรรมให้ แต่หากยังไม่จ่ายอยากจะให้ศาลสั่งกักตัวจำเลยไว้
อยาก เดินเรื่องถ้าถ้าได้ เสียหายให้ผู้ ตายดิฉันก็พอใจ ขออโหสิกรรมแค่นั้น ถ้ายังไม่ได้ดิฉันก็ยังไม่ให้ปล่อยตัว
ทั้งขออ้อนวอนให้ศาลช่วยต่อจนให้จบคดี จนกว่าจำเลยจะทำตามคำพิพากษา
ขออายัดตัวไว้ก่อนที่ศาลจังหวัดกาญน่ะ ถ้าได้เสียหายให้ดิฉันเมื่อไหร่ดิฉันก็จะให้ปล่อยตัววันนั้นแหละ จ้า ช่วงนี้ ดิฉันก็ ถ้ายังไม่ได้เงินดิฉันก็จะจ้างทนายใหม่ ให้ช่วย ถึงจะได้เงินถึงจะปล่อยตัวได้ รวมเงินจะไม่ได้เดี๋ยวมันก็ ปล่อยตัวไปเลยมันก็ไม่จ่ายแล้วดิฉันจะไปตามหาที่ไหน ดิฉันเป็นคนบ้านนอกอย่างนี้น่ะ ให้ศาลที่จังหวัดกาญเขาจัดการอย่าเพิ่งปล่อยตัว ให้เสียหายให้ดิฉันก่อนถึงจะปล่อยตัวได้ ดิฉันก็พอใจแค่นั้นแหละ จ้า